ว่าไงไอสัตว์
สวัสดีแป๊บนึง
กูเอาไปถ่ายคลิปแล้วนะมีเหี้ยอะไร
สวัสดีค่ะ
ทำเหี้ยอะไรของมึงวะนี่ครับไปเกมเถอะไอ้เหี้ย นะครับข้าไปเข้าในเกมเลยนะ ตอนนี้เราก็ได้เข้าเกมมาแล้วนะครับเพื่อแทน ไปกันเลย
มาดูกันว่าแต่ก่อนพวกเราเล่นแล้วพวกเราจะเกิดกรีดใช่ไหมอาโร่
ใช่แต่วันนี้เราก็นี่คิด
โอ้ what the fuck เดี๋ยวถ้าพวกเรากรีดเดี๋ยวพวกเราไม่ได้ยิน
วันนี้เราห้ากรีด แล้วเรากรีดแล้วก็ตบหน้ากัน
อย่าสิ
นะครับเดี๋ยวนี้เหรอ
ใช่ What
เดี๋ยวอะไร
ผีกระสือแม่งลอยผ่านหน้ากูโคตรน่ากลัวถ้าจะไม่ทำแบบแต่ก่อนแล้ว
ไอ้
แต่ก่อนที่พวกเราเล่นผีกระสือไปดูกันได้เลยที่ช่องอาโร่100
มึงไม่เคยแย่งเสียงกูไปเนี่ยไอ้เหี้ย กูนี่ได้พูดเลยเนี่ย ว้าย กูตกน้ำตาย
กูเจอผีกระหือเลย
กูตาย
ผีกระสือ
กู
กระหือ โอ้ยเฉียด
เกิดอะไรเอ้ยแต่บอกว่าข้ากินใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้วแค่ผีก็ได้
เออตบ ตบกูไหม
ทำกรีด
กูยังได้ทำ
ไม่ต้องกรีดไม่ต้องกรีดไม่ได้ไม่กรีดก็ได้ ผีกระสือแม่งพุ่งมาอีเหี้ย อะไรอะปรับเครื่องเส้นใน ฮะ
เมื่อภาษาไทยออกแต่กูอ่านภาษาอังกฤษออก
เริ่มมีไหนเนี่ย เราตายได้กี่รอบอ่ะ
สามรอบกูอยู่กับผีกระสือ นั่นอะ
มึงจะเปิดหน้าต่างไปดูไอ้นี่ใช่ไหม
เฮ้ยหัวใครอะ
เมื่อกี้กูเป็นคนหยิบเหรอวะ
ไม่ใช่กูหยิบ กูอย่าอู้ตัวเอง
เฮ้ยตอนแรกกูคิดว่ากูเดินไปตรงนู้นแล้วกูหยิบไง
ไอ้กะลีหัวทองมึงก็ออกไปหน่อยดิ ไปบ้านหลังนั้นเลย หยุดกูอยู่ฝั่งเนี้ยตรงเนี้ย เห็นไหม
เหี้ยอะไรตรงนั้น อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
กูขอนี่ให้มึงตายง่ายๆนะ
เจอหมาเห่า ทำเหี้ยอะไรตรงนั้นวะ กูรู้สึกว่าพวกกูเงียบเกินไปเราต้องคุยกับคนดูหน่อย
เออ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราเจอรูปภาพปริศนา
ว่าอยู่ หุย
ผีกระสุนแม่งจะจุบหน้าแล้วผีกระสุน ผีกระสุน
เนี่ยอะไรเนี่ยหัวใครไม่รู้ เดี๋ยวกูไปทางมึงนะ
เฮ้ยเราเจอคนเพื่อนเลือดที่แตกตรงนี้มันมีรอยนั่น
ไปเลย เอากูตาย ใช่ไหมพวกเราพวกดูน่าเบื่อมากเลย
แต่ก่อน
พวกเราควรกินนะเนี่ย
ใช่
มัน
แต่ก่อนพวกกูแม่งโคตรเสียงดังอ่ะ
เออแต่นี่โคตรเยซา คือ ตกน้ำตายอ่ะกูตาย
ตัดน้ำตา ผีกระหือ
กูต้องเติมด้วยเหรอกูไปเติมมัน
ต้องดูคลิป
เอาจบเคสแค่นี้เลยไหม
อย่างที่
มันก็นานเกินไปอ่ะ ผีซื้อ
เฮ้ย จมน้ำเหรอวะ
เออจมน้ำตาย จะได้แค่หนึ่งรอบแล้ว กูมองกล้องนี้ด้วย <laughs> ตรงมือ <laughs> กูอย่าแอบอยู่ในห้องนี้เดี๋ยวกูได้ถ่ายดอนะ มึงต้องออกมาให้เราเห็นว่าเราโหดขนาดไหน <laughs> ข้างหลังมึงอะไรกันทำมาอยู่แล้ว
ก็จะออกไปแล้วผีกระหือก็จะ
คนดูนี่สนุกไอ้นวิน
โอเค
อย่าพูดในนี้ดินวินเราต้องเล่นจบ
แป๊บนึงรอให้เลือด
ตายเลือกอะไรของมึงนี่
รอให้กระสุนปืนมาพร้อมก่อน
กูได้ยินแต่เสียง
กระสุนปืน
แต่กูมาหน้ามึง ไปเลยไป ไปต่อเลย แล่แล่แล่ ขอจบคลิปในเท่านี้